ท่าแรกก็กดไปพุ่งแล้วก็ตีนะครับผมแล้วก็ท่า2ก็ ซอยเหมือนเดิมนะครับแต่ตรงที่ซอยนั่นก็จะเป็นไฟฟ้าพุ่งออกไปนะครับ ส่วนท่าที่3นี่ก็เวลาใจโดนใส่คลิปหรือว่าศัตรูนะครับ ตัวคลิปหรือว่าศัตรูก็จะเป็นมีกระแสไฟฟ้าอยู่รอบๆตัวนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราลองไปชมในเกมกันเลยนะครับผมตอนนี้ผมเล่นเป็น offlane นะครับเจอกับคิริโตะนะครับผม ครับเวลแรกเขาก็หาตังกันก่อนนะครับ ตีนกตีคลิปกันก่อนนะครับผม จังหวะนี้นะครับคิริโตะเวล2คนผมนะครับผมก็เลยโดนกดเลนนะครับ ตอนนี้ผมก็เวล2แล้วนะครับ ครับจังหวะนี้ทำไมผมถึงกล้าสู้นะครับเพราะเมดลงมาช่วยนะครับผม 2-1 มาถือว่าลุมนะครับตอนนี้นะครับ ใส่ไปครับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ครับเอาก็ตีคลิปเก็บตังไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์คลิปก่อนนะครับ ตีนกกาตีนกกาเดี๋ยวเจอ เวลซีก่อนครับผมเปิดก่อนได้เปรียบครับ จังหวะนี้มีท่าอย่างใส่ไปให้หมดครับผม ตีครับตีไปตีไป ดูเลือดกันมาดูเลือดกะ กดเพิ่มเลือดตันครับไอ้น้อง อย่าห้าวอย่าห้าว
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
ครับผมเคลียร์คลิปก่อนนะครับผมแล้วก็ ไปเอาบัฟแดงนะครับเหมือนนาคอจะมาเล่นนะครับปิกบ้านไปเติมเลือดกันนะครับผม จังหวะนี้เหมือนเดิมครับผม 2-1มาถือว่าลุมครับผม จังหวะนี้อันติไปครับผม อันตินี่โคตรสวยเลยครับ แบบอันติใจอันตินี่แบบจะมีไฟรอบๆศัตรูด้วยนะครับผม จัดไปครับตอนตัวนี้เป็นแอซิดนะครับผม ครับผมตีคลิปไปเรื่อยๆครับ หาตังค์นะครับ จังหวะนี้ครับดูครับ กระแทกหน้าครับ พื้นแตกเลยครับผม มาโดนสักกรรมนะครับ เอาก็ เคลียร์คลิปไปเรื่อยๆครับผม หาตังค์ก่อนครับ หาตังค์ก่อน จังหวะนี้คิริโตะมาเคลียร์คลิปตันนะครับผม เดี๋ยวผมตีนกเสร็จแล้วผมจะขึ้นไปเลนกลางนะครับ เหมือนว่าเลนกลางนี่บวกกันยับเลยนะครับ อันนี้ครับ มีเมดกับคิวเลนปลาเขานะครับ โดน2ครับ แตกไป1ครับผม อันนี้ก็เคลียร์คลิปไปครับ เปิดแมปแล้วครับผม ไล่หาคิวเลนครับผม อยู่ในป่าบนครับ มาเอาดีกว่าครับผม ใจเย็นๆครับ เคลียร์คลิปกันก่อนนะครับเก็บตังไปครับ ตอนนี้ฟาร์มแล้วครับ นาคอดมันแบบฟาร์มแล้วครับ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับผม นาคอดออกเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ 5-4 ครับผม 5-4 มาถือว่าลุมครับผม คิวเลน คิวเลนครับ ยังไวเลยครับ คิวเลน ตอนนี้ครับ กลับป้อมกันนะครับ คิริโตะ ตีป้อมเขาเรียบร้อยครับผม ยังไวเลยครับ แชร์คลิปก่อนนะครับ เจอคิวเลนครับผม 1-1 ครับ จะหนีไปไหนจ๊ะ โดนครับ ตามไปครับ ตามไป ตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นครับผมโอ้เจอแหมตัวแล้วครับ
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
คิริโตะกะ กระแทกไป1ทีครับผม จังหวะนี้ฟาร์มต่อครับผม 5-4 มาถือว่าลุมครับ มังกรครับ เพื่อนครับ มาช่วยตีหน่อยเร็วเพื่อน เร็ว ครับโอ้ไวโอแหลมครับผมจังหวะนี้ต้องโดนละภาพเรียบร้อยครับผม 4-1 มาถือว่าลุมครับ ครับจังหวะนี้รอดักในป่าครับผมมาแล้วครับ1 2 3 4ตัวครับผมโดนสตันไป2ครับผมแตก1แตก2ครับผม แตกแฮม3ครับผมเรียบร้อยครับ4 ตัวแตกหมดเลย
บ้า นี่ขจัดไป 3 แล้วเหรอฮะ
เป็น double kill ไปนะครับผมตีป้อมครับจังหวะนี้ 5-4 ผมว่า late game มันน่าจะไวครับผม ตีป้อมไปครับโอ้คิวเลนมาเคลียร์ creep ครับผมจังหวะนี้ มา creep ดันพอดีครับป้อมนี้ต้องแตกแล้วครับ เพื่อนบอกให้ถอยนะครับถอยกันก่อนครับผมจังหวะนี้ไปเอาตังครับเอาเลือดกันก่อน ครับผมเดี๋ยวผมขอเอา buff ฟ้าก่อนนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม หาตังค์ได้เยอะที่สุดนะครับผม เหมือนว่าจังหวะนี้จะมีอย่างกันนะครับเหมือนจะบวกนะครับแต่ก็มาบวกนะครับเดี๋ยวผมขอไป รับ buff แดงเขาก่อนนะครับผม เอา buff แดงเสร็จแล้วก็ฟาร์มปลาเขาเหียน้อยนะครับแล้วก็ไปเอามังกรนะครับ ครับผมจังหวะนี้ไวโอครับผม ผมโดนคิวเลนครับ แตกไป1ครับผมไวโอแตก2ครับ คิวเลนรอดไปได้นะครับคิวเลนเจอมวยเฮาดักครับ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้
แตกไปครับคิวเลน รอดไปครับแตกไปแหมครับผมจังหวะนี้จบได้จบเลยนะครับเหมือนว่านาคอสจะมาเล่นแต่นะครับเหมือนจะโยนแล้วนะครับ
ขยี้
ครับผมก็จบไปแล้วนะครับ